สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาเปลี่ยนกรองแอร์ Toyota Revo นะครับผมมาดูวิธีการก่อนนะครับผม เปิดเก๊ะนะครับ ตรงนี้จะบิดได้ครับผม บิดออกทางซ้าย มีสองฝั่งครับผมฝั่งนี้ก็บิดทางซ้าย ซ้ายแล้วก็เอียงผม ฝั่งนี้บิดขวาครับผม มาฝั่งนี้บิดซ้ายฝั่งนี้บิดขวา แล้วก็เอียงเกะมาแล้วก็ดึงออกครับผม วางไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอฝาตรงนี้ครับผม ให้บีบกิ๊บตรงนี้ บีบแล้วก็ดึงออกครับผม ดึงฝาออกแบบนี้แล้วก็ ดึงกรองออกมา ลูกค้าบอกให้เป่าครับผมคงจะเป่าไม่ไหวเลยแบบนี้ ผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เรานำกรองแอร์ตัวใหม่มาแล้วครับผมเรามาใส่กัน การใส่ก็ ใส่ แบบนี้ครับผม ก็ดูลูกศร ลูกศรจะชี้ ไปทางนี้ ครับผม ก็ใส่ ลงไป แบบนี้ ของเราดูเหมือนจะใหญ่ๆกว่าหรือยังไงเนี่ย แล้วก็ ใส่ฝาปิดนะครับผม ลูกศรจะบอกว่าเอาขึ้นนะครับผม แล้วก็ เสียบเข้าไปในร่องครับผม เสียบเข้าไปในร่องดันไปทางซ้ายดันไปทางขวาแล้วก็กด ล็อก แบบนี้ตัวนี้ก็จะล็อกไว้ ลองดึงดูครับผมโอเค นั่นแล้วก็ ใส่เก๊ะเหมือนเดิมครับผมที่เก็บของ เลย แล้วก็ โอ้ยมองไม่เห็นครับท่านผู้ชม ดันไม่เข้า เอาแล้ว แล้วก็ลองปิดดูก่อนครับผม แล้วก็บิด นี่ ตัวนี้ ตัวที่ล็อกกันตกนะครับผม ฝั่งนี้บิดซ้ายนะครับผม ฝั่งนี้บิดคลายออกบิดไปทางขวาครับผม ปิดเปิดปิด โอเคเรียบร้อยก็เป็นการใส่กรองแอร์ครับผมของรถ โตโยต้า รีโว้ครับผมก็มีขั้นตอนประมาณนี้ครับผม ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมจะได้ให้ผู้ที่ใช้รถ รีโวอยู่นะครับผมก็สามารถดูแลรถตัวเองได้นะครับผมสามารถถอดเปลี่ยนเองได้นะครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ